สบายดีพี่น้อง พี่น้องสบายดีเด้อ สวัสดีทุกคนทุกท่าน เย้หมากบวบข้อยเป็นแล้ว หมากบวบเริ่มเป็นหมากแล้ว ปลูกหาประสบการณ์พี่น้องเอ๋ย เออ ก่อนมันสิเป็นหมากมันเป็นดอกก่อนเนาะ ความรู้ใหม่ บ่เคยเนาะ ใส่ปุ๋ยแล้วตายนี่นะ นี่เป็นดอกก่อน อืม นี่เด้นี่ <coughs> ข้าวโพดเรา เมื่อคืนนี่เจออีเอื้อยลงยา มันเป็นจั่งใด หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ๋ย เว้าเรื่องอั่นโซลาร์เซลล์หั้นแหละ ก็มีผู้หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เนาะ แต่ว่าเราบล็อกมันไปแล้วแหละ อืม คอมเมนต์ว่า ครอบครัวนี้ไม่ขยัน ไม่เหมือนบ้านบ่าวหมี เพิ่นว่า ครอบครัวเราน่ะบ่ขยัน มีแต่คนขี้คร้าน บ่คือครอบครัวบ่าวหมี เนาะ ชื่อมันน่ะ ชื่อมันชื่ออีดวงกมล เออ ชื่อมันชื่ออั่นอีดวงกมลพี่น้อง มันสิมาคอมเมนต์แซะตลอดดอก <coughs> แต่เราบ่ เราบ่ได้ใส่ใจที่ผ่านมาน่ะ ก็มีหลายหลายอย่างที่มันมาเว้าใส่นะ อืม ก็โยงไปหาน้องสาวหล้าแหน่ว่าขี้คร้านนู่นนี่นั่น อืม ประมาณว่า ผีแม่ลูกอ่อน ไม่ทำอะไร อุ้มแต่ลูกรอกิน ว่าซั้นน่า กับครอบครัวนี้ อ่า ไม่ขยัน ปีนี้เราเฮ็ดสวนเนาะ เฮ็ดเกษตร ปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกหลายหลายอย่างเนาะพี่น้อง เรียนรู้ประสบการณ์ ไปหาประสบการณ์ ปลูกหาประสบการณ์ว่าซั้นซะ ก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาว่านั่นเบาะ สำหรับคนที่เข้ามาว่าเนาะพี่น้อง โอ๊ย สิตั้งทางใดดีวะ สำหรับคนที่เข้ามาว่านะ เราบ่ได้ให้ค่ามันดอก เราบ่ได้ให้ค่ามันดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรารู้ตัวเองดีว่าเราเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ก็แม่นครอบครัวเราน่ะบ่ขยันจริงเนาะ ครอบครัวเราเป็นคนขี้คร้านเนาะพี่น้อง บ่ได้มีหยังเลย อือ บ่มีหยัง อืม มีบ้าน มีรถ มีร้านค้า อืม ครอบครัวเราน่ะมันบ่ขยัน แต่จะบอกว่า อยากบอกว่า ส่วนมากคนมีเงินน่ะ เขาจะไม่ค่อยขยัน คนมีเงินน่ะ เขาจะไม่ค่อยทำอะไร จบนะ กูรวย กูมีเงิน จบ จบบ่ กูรวย กูมีเงิน กูบ่อยากขยันแม่มันแล้ว เข้าใจบ่ <laughs> พอใจนะ จบไหม กูรวยแล้ว กูมีเงิน กูสิขี้คร้าน กูบ่ขยันก็เรื่องของกู อือ ไม่ได้ဆောนะ กูสิဆောมันหยังวะ เฮ้ย ปีที่แล้วนี่ก็ เออ ก็มีหลายหลายคนนั่นแหละ เออ เราบ่ได้เฮ็ดสวน บ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็มาเปรียบเทียบใส่ครอบครัวบ่าวหมีจั่งซั้นจั่งซี้ อื้อ บ้านสีเขียวขี้คร้านจั่งซั้นจั่งซี้ บ่เฮ็ดบ่หาอิหยัง <coughs> บ่มีหยัง ปีนี้เฮ็ดสวนเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ ยังมาตามราวีแบบไม่ขยัน เออ บ่ขยันก็ช่างมัน ถึงพวกกูบ่ขยันในสายตามึงก็แล้วแต่ อือ แต่ละมื้อน่ะ จักขยันบ่ขยัน กูแทบสิบ่ได้พัก เออ กูทำงานน่ะยี่สิบแปดชั่วโมง อย่าว่าเลยยี่สิบสี่นะ ยี่สิบแปดชั่วโมงกูทำงานน่ะแต่ละวัน อืม แทบจะไม่ได้พัก บ่อยากเฮ็ดก็สิเป็นหยัง กูมีเงิน กูรวย จบไหม เออ กูรวย จุกไหมคำนี้ กูอยากนอน กูอยากนอนอยู่ซื่อซื่อก็สิผิดไผ เงินกูมี กูอยากกูก็ซื้อกิน เออ ที่เฮ็ดสวนขึ้นมานี่ ปีนี้น่ะ คือแบบว่าเป็นความชอบซื่อซื่อ เออ เป็นคนมัก เป็นคนมักเฮ็ดการเกษตรเนาะ เฮ็ดส่ำแรงเราเฮ็ดได้ เราก็เฮ็ดไป เออ เราก็ปลูกไปส่ำเราปลูกได้ ส่ำเราดูแลได้ สิ่งใดที่เราเฮ็ดบ่ได้ เราเฮ็ดบ่ไหว เราก็บ่เฮ็ด เราบ่ฝืน อืม เราก็บ่ฝืน กูรวย จบไหม <laughs> มักဆောคักเนาะ <coughs> และ อันที่มันมาว่าว่าบ่ขยันจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ ครอบครัวมันจัก ครอบครัวมึงมีกินหรือยัง พ่อแม่มึงดูเล ดูแลดีไหม มึงมีบ้านอยู่เป็นของตัวเองหรือยัง หรือว่ายังอยู่ อยู่ในห้องเช่า หือ เงินเดือนมึงมีพอใช้ไหม ก็สิว่ากูดูถูกซะ นี่กูดูถูก เออ กูบ่ดูผิด กูดูถูกเลยแหละ เงินมึงมีพอใช้ไหมแต่ละเดือนน่ะ อืม พ่อแม่มึงสุขสบายหรือยัง ที่คอยมาว่า คอยมาแซะคนอื่นน่ะ มึงดูแลครอบครัวมึงดีหรือยัง หือ โอ้ย พอส่ำนั้นก็อยากมาหาเรื่องกับกูเนาะ จักแม่นชาติเดะ <coughs> เห็นกูบ่ปาก เห็นกูอยู่สวน เห็นกูอยู่สวนอยู่คุมื้อคุวัน คุมื้อคุวันบ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่ อยู่แต่สวน ก็เลยอยากเป็นประเด็นแม่นบ่ ก็เลยอยากมีตัวตนบ่ คอมเมนต์มาแบบนี้น่ะ หาเรื่องกูมานี่ ผ่านมาห้าเดือนแล้วยังแบบคอมเมนต์แบบเก่า เดิมเดิมซ้ำซาก กูพยายามแบบว่า มองข้ามไป แบบกูสิบ่สนใจนะ กูสิมองข้าม เผื่อว่ามื้อหนึ่งมึงสิคิดได้ อืม เผื่อว่ามื้อหนึ่งมึงสิเปลี่ยนความคิด แต่มึงก็ยังคิดคือเก่า ในเมื่อมึงบ่ชอบกู กูก็บอกหลายเทื่อแล้ว ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำมาหากิน ไม่ต้องมาวุ่นวาย อืม ไม่ต้องมาเบียดเบียนชีวิตของกันและกัน กูยังบ่ได้เคยไปเคย อั่น เบียดเบียนชีวิตผู้ใดเลย ถามเบิ่งแหม ถามทุกคนที่ติดตามมาแหม ตั้งแต่แปดปีที่ผ่านมาน่ะ ว่าคนบ้านนี้น่ะเคยไปเบียดเบียนชีวิตไผแหน่ เคยไหม เคยอยู่บ่ เคยเห็นอยู่บ่ว่าคนบ้านนี้นะ คนครอบครัวนี้นะไปเบียดเบียนชีวิตไผ ไปอิจฉาริษยาไผ เคยเห็นอยู่บ่ หือ ถ้าเคยแล้วก็หาตัวอย่างมา หาตัวอย่างมาให้เบิ่ง ถ้าเคยมีน่ะ ว่าครอบครัวนี้น่ะเคยไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่น อืม ไปวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นน่ะ กูด่าเพราะว่ากูด่า ชอบด่า เอฟ ซี มันบ่แม่น เอฟ ซี มึงเข้าใจผิดแล้ว ที่กูด่ามันไปน่ะมันบ่ได้แม่น เอฟ ซี กู เออ เอฟ ซี กูน่ะเขาสิเป็นคนน่ารัก อืม <coughs> เขาสิรู้จักความ เขาสิบ่ยุ่งวุ่นวาย เขาสิบ่ก้าวก่ายชีวิตเรา เขาพร้อมที่สิซัปพอร์ตเราทุกอย่าง ซัปพอร์ตเราแบบอยู่ห่างห่าง เขาสิเบิ่งคลิปเราด้วยการบ่ข้ามโฆษณา เขาสิเบิ่งด้วยการบ่คอมเมนต์ เขาสิบ่มีความคิดเห็นหยังเลย เอฟ ซี น่ะ คนที่เขาชื่นชอบมันน่ะเขาสิเบิ่งซื่อซื่อ เขาสิบ่ออกความคิดเห็นหยัง ลงคลิปยามใดเขาสิคอยเบิ่ง คอยเบิ่ง คอยกดไลก์ อันนี้มันแค่พวกตัวป่วน พวกตัวปั่น เข้าใจซะ อืม แล้วเว้าออกไปว่าชอบด่าคนดู โอ้ย มันสร้างบ่มองเนาะ บางคนมันก็บ่ได้มองเดะ ว่าเออ คนดูบางตัวน่ะมันชอบมาเห่า มาหาเรื่อง มาหาเว้าหาว่า อืม คันบ่ด่ามันก็บ่แล้ว บ่ด่ามันก็บ่แล้ว มันก็แซะอยู่หั้นล่ะ คืออีนี่แหละนี่ อีดวงกมลนี่ ผ่านมาห้าเดือนแล้ว เราคิดว่ามันสิปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สันดานมันว่ะ สันดานมันก็บ่เปลี่ยนแหม ผ่านมาตั้งหลายเดือน อือ เราอุตส่าห์แบบปล่อย คิดว่ามันสิเปลี่ยนสันดานมัน มันก็บ่เปลี่ยน ฉะนั้นแล้วมึงก็ลงไปอยู่หลุมซะ กูสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด ครอบครัวกูสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด สิขี้คร้านหรือบ่ บ่ขี้คร้าน สิขยันหรือขี้เกียจ ก็เรื่องของครอบครัวกู อืม ครอบครัวกูรวย เข้าใจบ่ อืม บ่ต้องเฮ็ดหยัง ขี้เกียจไปเลย เพราะว่ารวยอยู่แล้ว